วอลลุ่มเก่ายังสวยอยู่ ลูกค้าถามว่าขอยืดแต่โคนได้ไหม เพราะว่าตรงช่วงโคนมีความฟู เวลาที่ปล่อยแล้วผมของลูกค้าดูไม่ค่อยทิ้งตัว ลูกค้าบอกว่าจะตัดทิ้งก็เสียดาย เพราะว่ายังชอบทรงนี้อยู่ ช่างดูจากสภาพผมของลูกค้าแล้วสามารถทำได้ ช่างก็เลยยืดให้ ส่วนตรงช่วงปลาย ช่างแนะนำให้ลูกค้าเพิ่มการบำรุง เพื่อให้วอลลุ่มดูสวยๆ แบบผมไม่แห้งเสียสำหรับเคสนี้นะคะ หลังจากที่ยืดตรงช่วงโคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าขอเพิ่มประกายสีอีกเล็กน้อย ถ้าสภาพผมของลูกค้าแข็งแรงก็สามารถทำสีและยืดพร้อมกันได้นะคะ หลังจากยืดเสร็จแล้วลูกค้าสามารถกลับบ้านไปดูแลด้วยตัวเองไม่ยุ่งยากสำหรับเคสนี้นะคะ ตรงปลายเหลือแค่งุมๆแนะนำให้ลูกค้าเป่าไดร์หรือเป่าพัดลม ห้ามปล่อยแห้งเองนะคะ ถ้าปล่อยแห้งเองปลายผมจะกระดกไม่สวยค่ะ ลูกค้าบอกว่าสวยถูกใจ ยืดโคนรอบนี้แล้วก็จะสวยต่อได้อีกหลาย ๆ เดือนเลยค่ะ ช่างแนะนำให้ลูกค้ากลับบ้านไปบำรุงเพิ่มเติมด้วยนะคะ